แต่ประเด็นวันนี้ที่ผมจะนำเสนอเนี่ย เป็นประเด็น เจาะเบื้องลึก ผมก็สงสัยมานาน ว่าทำไมการดีเบตเนี่ย ซึ่งไทยรัฐเป็นคนเริ่มช่องแรกนะฮะ ดีเบตว่าที่นายกเนี่ย แล้วเชิญกันมาเกือบทุกพรรค ไทยรัฐเป็นคนเริ่ม อยากรู้เหมือนกันผมอยากรู้ว่าเบื้องหลังเนี่ย ทำไมอนุทิน ถึงหนีดีเบตเพราะคุณเป็นว่าที่ นายกคนต่อไปนะ เท่าที่ฟังเสียงซุ้มเสียงทั้งหลายเนี่ยเขาเอา เอาคุณน่ะประชาชนไม่เอาแต่คนอื่นเขาเอาคุณเนี่ย ทำไมคุณหนีดีเบตอ่ะไม่มาดีเบต แล้วนอกเหนือจากเบื้องหลังหนูหนีดีเบตแล้วเนี่ย ผมจะเล่าเรื่องของเบื้องลึกลุงป้อมวันนี้ท้อ ท้อแล้วถอยหรือเปล่าเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังไทยรัฐเขาจัดดีเบตเมื่อวานนี้ จัดดีเบตเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่า มีสองพรรคการเมือง ที่ไม่เข้าร่วมฮะ ทุกคนเข้าร่วมหมดเท้งจากพรรคประชาชนเข้าร่วม ดร.เชนยศนันท์จากเพื่อไทยเข้าร่วม อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเข้าร่วมพลเอกรังสี จากพรรค เศรษฐกิจเข้าร่วมคุณหญิงสุดารัตน์ จากพรรคไทยสร้างไทยเข้าร่วม นะฮะ ดร.เอสุชัชวี ชื่อพรรคอะไรจำไม่ได้นะเข้าร่วมดร.พีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าร่วม พรรคพลังประชารัฐส่งธีรชัย ดร.ธีรชัยอดีตรัฐมนตรีคลังเข้าร่วม พรรคที่ไม่มาคือพรรคภูมิใจไทยฮะ อนุทินไม่มาร่วมและไม่ส่งคนเข้ามาร่วม และพรรคกล้าธรรมของ นะครับผู้กองธรรมนัสก็ไม่เข้าร่วมดีเบต นั้นสิ่งที่ปรากฏเห็นบนเวทีก็คืออะไรฮะ ไทยรัฐก็แสบหน้าดูฮะเอาป้าย เอาป้ายเก้าอี้ว่าง มาวางไว้แล้วเขียนป้ายว่า พรรคการเมืองนั้นไม่มา <laughs> พรรคภูมิใจไทยไม่มา พรรคกล้าธรรมไม่มาเอาแบบประจานกันเลยเอาง่ายๆไทยรัฐก็แสบนะฮะ และคอมเมนต์ท่านลองไปดูฮะคอมเมนต์แปลกฮะ คอมเมนต์ที่ดีเบตไทยรัฐเนี่ย นะฮะบอกว่ามีการโจมตีดร.เชนนะ ผมดูนะฮะดูเพจคอมเมนต์ของไทยรัฐว่า บอกว่าโอ้ดร.เชนนะ เกรงว่าคนในคุก หมายถึงทักษิณชินวัตรเนี่ย จะกดปุ่มควบคุมนายกคนนี้ได้ กดปุ่มควบคุมนายกจากพรรคเพื่อไทยได้ หมายถึงยกดร.ยศนันท์เนี่ยจะถูกครอบโดยคุณทักษิณ ปะโท ถ้ากดปุ่ม นะฮะกดปุ่มพรรคเพื่อไทยได้ กดปุ่มทุกอย่างได้เนี่ยไม่ติดคุกถึงถึงทุกวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้มันมี ไอ โอ อะไรประเภทนี้ออกมาเยอะนะครับ แล้วก็ในเวทีเนี่ยมีการโฟกัสไปที่ Entertainment Complex ฮะ ทุกพรรคฮะผมฟังแล้วเมื่อวานนี้ของไทยรัฐ ทุกพรรคบอกวิธีว่าจะทำสวัสดิการให้ประชาชน อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ไม่เคยบอกวิธีหาเงินนะยกเว้นพรรคเพื่อไทยฮะ เขาจะหาเงินด้วยการทำ Entertainment Complex โดยเอาคาสิโนที่มีแค่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มาหารายได้เลี้ยงหล่อเลี้ยง Entertainment Complex ศูนย์กีฬาโรงแรม ศูนย์ประชุมห้อง จัดแสดงคอนเสิร์ต สารพัด แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยสวัสดิการเงินที่เหลือทำสวัสดิการให้คนแก่หรืออะไรก็แล้วแต่ พรรคอื่นเนี่ยจะมีสวัสดิการหมดแต่ไม่บอกวิธีหาตังค์ แต่พรรคเพื่อไทยบอกวิธีหาตังค์แต่หลายพรรคค้านอันนี้ก็แล้วแต่ฮะ แต่ผลเมื่อคืนนี้ผลโพลนะฮะ โดยเฉลี่ยเท้งก็ถือว่ายังนำอยู่นะครับเพราะคนเสพโซเชียลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนรุ่นใหม่ เท้งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอาคร่าวๆนะฮะ ดร.เชนอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อภิสิทธิ์อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ พลเอกรังสีนำคุณหญิงสุดารัตน์ฮะ พลเอกรังสี แปดเปอร์เซ็นต์ คุณหญิงสุดารัตน์ หกเปอร์เซ็นต์ ดร.เอ สามเปอร์เซ็นต์ พีรพันธ์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดร.ธีรชัยพลังประชารัฐ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ภูมิใจไทยไม่มา กล้าทำไม่มา มีก็ก็มีคนถาม นะตัวเลขกับไทยรัฐก็ถือว่าโอเคเป็นตัวเลขที่ นะเท้งยังนำอยู่นะครับ โดยนะ ลำดับสองเนี่ยก็คือดร.เชนมีคนถามผมอ่ะผมก็เลยถามจิ้งจกเลยว่า เอ๊ะทำไม นะอนุทินถึงไม่มาทำไมไม่มาดีเบต เสี่ยหนูไม่มาดีเบต เขาบอกว่า นะจิ้งจกผมเล่าให้ฟังว่า ถ้ามาดีเบตเนี่ย นะก็ตายสิครับ เพราะว่าประเด็นที่ นะเรียกว่า ระดับหัวหน้าพรรคบนเวทีเนี่ย เขาจะนำเสนอและเขาอาจจะถามกลับไปที่คุณอนุทินเนี่ย มันเป็นประเด็นสำคัญนะ เพราะแผลคุณอนุทินเนี่ย แผลเสี่ยหนูและแผลพรรคภูมิใจไทยเนี่ยใหญ่มากเลยฮะ และมีข้อมูลใหม่ที่ จิ้งจกผมเล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่ไม่ไปดีเบตเนี่ย มันมีคำถามคำถามหนึ่ง เป็นคำถามที่เสี่ยหนูกลัวมาก คำถามว่า คุณพ่อ อันนี้ไม่ได้ลาบละล้วงนะ อันนี้ตามที่จิ้งจกเขาเล่าสู่กันฟัง คุณพ่อเนี่ยสมัยเนี่ยหรือปู่จิ้นเนี่ย ปู่จิ้นของหลานๆเนี่ยนะฮะคุณชวรัตน์ชาญวีรกูลเนี่ย พ่อเสี่ยหนูเนี่ยตอนเป็นมทหนึ่งเนี่ย ได้ออกโฉนด นะ นะ โฉนดที่ดิน สมัยเป็นมทหนึ่งดูแลกรมที่ดินเนี่ยกำกับดูแลกรมที่ดินเนี่ย เคยออกโฉนดให้กับประธานสภา ที่มีที่ดินอยู่ในนั้นหรือไม่ประธานสภาในช่วงนั้นเนี่ย ตอนคุณชวรัตน์ชาญวีรกุลพ่อเสี่ยหนู เป็นมทหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่า ผิดถูกยังไงเนี่ยต้องขออภัยนะฮะ เข้าใจว่าประธานสภาช่วงนั้นชื่อชัยชิดชอบอะนะคุณพ่อนายกคนปัจจุบันเนี่ย รักษาการเนี่ย นะเป็นมทหนึ่งสมัยนั้นเคยไปออกโฉนด นะที่ดินเขากระโดง ให้กับประธาน อดีตประธานสภาชัยชิดชอบหรือไม่ รวมไปถึงออกโฉนดให้กับประชาชนหรือไม่ จะเป็นคำถามที่แทงใจมาก เสี่ยหนูเลยไม่เอาไป ไม่เอาไปฮะ ไม่ไปดีเบตไปไปเนี่ยเนี่ยเสียทรงฮะไปเซ็นเสียทรงฮะ สองฮะประเด็นที่สอง กรณีของการใช้ ถนนหมู่บ้าน ถนนนิคมลำตะคองของชาวบ้านเนี่ย อบต.ขนงพระเนี่ย ว่ากันว่ามีการเอาให้อบต.เซ็นย้อนหลังในการยินยอมให้ใช้ ทางวิ่ง เป็นสนามบินขึ้นลง ของเอกชนมีการเซ็นย้อนหลังใช่หรือไม่ นี่คือคำถามที่สอง เป็นคำถามที่เสี่ยหนูจะตอบยังไงฮะ คำถามที่สามฮะ กรณีเขากระโดง นะครับศาลได้พิพากษาแล้ว เรียบร้อยนะฮะไม่ได้ค้างคาอยู่ในศาลมีคำพิพากษา ฎีกาถึงที่สุดแล้ว แล้วอนุทินคือเจ้าหน้าที่รัฐนะ นะคือเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วมีบ้านอยู่ใน มีบ้านมีที่ดินอยู่ในที่หลวง ถือว่าเป็นการบุกรุกหรือไม่ เป็นการผิดจริยธรรมนายกหรือไม่นี่คือคำถามที่สาม นะฮะ คำถามที่หนึ่งคุณพ่อเป็นมทหนึ่งเคยออกโฉนดให้กับอดีตประธานสภา นะฮะ ชัยที่ชอบหรือเปล่าสองคืออบต.ขนงพระเนี่ย มีการเซ็นย้อนหลังหรือเปล่าสำหรับทางวิ่ง ถนนของราษฎรใช้เป็นรันเวย์ขึ้นลง สนามบินเครื่องบินเอกชน สามคือเขากระโดงเนี่ยมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว แล้ว อนุทินเนี่ยในฐานะนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ มันจะผิดจริยธรรมหรือไม่เพราะที่ตัวเองบ้านตัวเองบ้านเลขที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่เขากระโดงที่เขาว่ากันว่าบุกรุกที่หลวง นี่คือสามคำถามที่อนุทินไม่อยากไปดีเบต ไทยรัฐก็เลยเอามาประจานเลย อีกคำถามหนึ่ง ผมเชื่อว่าต้องมีการถามแน่ ก็คืออะไรฮะ เรื่องของ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู ฮะ เอ็ม โอ ยู ที่อนุทินไปเซ็นกับทรัมป์ที่มาเลเซียเนี่ย ทำไมมันเป็นความลับมันเปิดเผยไม่ได้ เพราะประเทศไทยเสียประโยชน์ฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ สี่ประเด็นเนี่ยนะ จุดตายทั้งนั้นเลยของพรรคภูมิใจไทยฮะ จุดตายทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้น นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่อนุทินกูไม่เอาดีกว่า หนูเลยหนีดีเบตเลยฮะ รวมไปถึงผู้กองธรรมนัสด้วย วันนี้ต้องบอกฮะ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเมื่อเช้านี้สิบโมงครึ่ง เขาเปิดงาน นะครับเปิด กิจกรรมของพรรคนะแถลงนโยบาย ต่อพรรคนะครับว่า พรรคจะทำอะไรบ้างผมอ่านนโยบาย พูดแล้วทำพลัดของ พรรคภูมิใจไทยหมดแล้วนะฮะ พอดีอ่านหนังสือเร็ว นะมีเรื่องเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงภัยพิบัติ จะมีการสานต่อโครงการคนละครึ่ง คนละครึ่งเป็นของลุงตู่ฮะ อย่าเหมาว่าเป็นโครงการของตัวเองฮะ นะ เอ่อคนละครึ่ง นะลงทะเบียน บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นโครงการเดิมฮะ รัฐบาลเดิมๆก็ทำมาตัวเองไม่ได้ทำใหม่เลยฮะ ก๊อปเข้ามาหมดเลยฮะ นะครับก๊อปเข้ามาหมดเลยเพราะฉะนั้น นะก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้น แล้วตกลงว่าเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสเนี่ย ไม่ยอมมาเป็นแคนดิเดตนายกให้ภูมิใจไทยว่ากันว่าอย่างนั้นนะ ผมยังไม่เห็นตอนเปิดตอนจัดรายการเนี่ย ยังไม่เห็นตอนเปิดตัวว่าแคนดิเดตนายกภูมิใจไทยมีใครบ้าง ได้ยินว่าได้ยินว่านะฮะ ก็มีอนุทินคนหนึ่งแล้วกับชัยชนก ส่วน สุภจีไม่รู้จะมาหรือเปล่าแต่เอกนิติขอถอนตัวฮะ ขอถอนตัวเนื่องจากอะไรฮะ หุ้นมันมีปัญหา เอกนิติเป็นคนเล่นหุ้นเหมือนกันฮะ แล้วหุ้นมีปัญหาหลายตัวเพราะฉะนั้นกูไม่เอาดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเลยถอนถอนตัวไป ส่วนสุภจีเนี่ยจะรับปากเป็นนายกหรือไม่ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเพราะสุภจีเนี่ยต้องบอกนะฮะเดิมทีเนี่ย เขาเป็นสลิมตัวแม่นะ สุภจีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย นะที่เป็นแคนดิเดตหรือไม่เป็นแคนดิเดตให้ พรรคภูมิใจไทยเนี่ย เดิมทีคือสลิมตัวแม่นะฮะเสื้อเหลืองตัวแม่เป็นสปอนเซอร์ให้พรรคประชาธิปัตย์สปอนเซอร์ให้กปปสนะฮะ วันนี้เนี่ยเดิมทีก็คิดว่าพรรคประชาธิปัตย์มันไปต่อไม่ไหวแล้ว เมื่อไปต่อไม่ไหวแล้ว ก็เลยมาร่วมหัวจมท้ายกับภูมิใจไทย สรุปอภิสิทธิ์นะครับ อภิสิทธิ์ มาเป็นหัวหน้าพรรคอ้าวสุภจีเลยพระอืดพระอมเพราะ จริงๆต้องบอกนะพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมเดิม การที่พรรคประชาธิปัตย์โตขึ้นมากเท่าไหร่ นะก็จะมาแย่งคะแนนเสียงพรรคภูมิใจไทยเพราะเป็นพรรคอนุอนุรักษ์นิยมใหม่ เก่ากับใหม่กำลังสู้กันนะ นะ เออก็ต้องบอกฮะ ว่า วันนี้เนี่ย นะครับ มันมีการห้ำหั่นกันอยู่ในทีแย่งเชิงแย่งอะไรกันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น นะก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ต้องติดตามนะพี่เจี๊ยบบอกว่ามี ไม่มีเอกนิติมีแต่ศรีศักดิ์กับสุภจีเนี่ยก็เป็นคนแถลงฮะ เป็นคนแถลงแต่ว่าแคนดิเดตนายกเนี่ย ได้ยินว่ามีอนุทิน มีชัยชนกด้วย <laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปนี่คือเรื่องที่หนึ่ง เบื้องลึกที่อนุทินไม่อยาก ไม่อยากไปตอบนะไม่อยากไปตอบในเวทีดีเบต ของไทยรัฐที่จัดขึ้นและผมเชื่อว่าเวทีอื่นๆเขาก็ไม่ไป ก็ไม่ไปนะ เรื่องที่สองฮะ เป็นเรื่องของเอ่อกรณี ลุงป้อม ลุงป้อมเนี่ยมีดราม่าหลายเรื่องมีคนอยากรู้เบื้องลึกก็เลยให้ผมเล่าสู่กันฟัง จิ้งจกนะ จิ้งจกก็ กระซิบผมมาว่าลุงป้อมเนี่ยตอนนี้ยังวัดใจห้าสิบห้าสิบ ท้อฮะ ท้อจะไม่ไปต่อ ห้าสิบ ไปต่ออีกห้าสิบเพราะฉะนั้น ภาพลุงป้อมตอนนี้ออกมาเนี่ยคือแทงกัก แทงกักมันเลยมีสามช็อตด้วยกัน ช็อตที่หนึ่งเห็นไหมฮะ วันอยู่บำรุง ในฐานะอดีต ว่ากันว่าจะมาเป็นประธานภาคกทมเนี่ย วันนี้เปิดไปอยู่โอกาสใหม่แล้ว เปิดตัวที่พรรคโอกาสใหม่หนีลุงป้อมไปแล้ว ว่ากันว่าท่อน้ำเลี้ยงมันตัน ท่อน้ำเลี้ยงไปต่อไม่ได้ นะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่วันโดดเข้าไป ออกจากพรรค พลังประชารัฐเรื่องที่สองฮะ ตรีนุชเทียนทองฮะ บ้านใหญ่สระแก้ว นะหลานป๋าเหนาะ เดิมทีถูกวางตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของฝั่งพลังประชารัฐ วันนี้ขอ bye bye ถอนตัว จากลุงป้อม ไม่เป็นแคนดิเดตแล้วแต่เป็นผู้สมัครเขตอยู่สระแก้วดีกว่า นี่คือ ประเด็นที่สองที่ลุงป้อมเจอหนักๆสองดอกแล้วนะวันไป อยู่โอกาสใหม่ ตรีนุชถอนตัวจากแคนดิเดตแต่ยังอยู่พลังประชารัฐลงสสเขตที่สระแก้ว อีกคนหนึ่งล่าสุดของล่าสุดเนี่ย ก็คือดร.เสกสกล อัฏฐาวงศ์ หรือแลมโบ้ เช้าเมื่อเช้าเนี่ยยังมีข่าวมาเลยว่าไปสมัครพรรคพลังประชารัฐ เมื่อเช้ายังมีข่าวอยู่เลยนะ ตอนสายเปลี่ยนใจขอลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ ไปสมัครพรรคโอกาสใหม่เรียบร้อยแล้วอะ ไปสมัครพรรคโอกาสใหม่เพราะไม่แน่ใจลุงป้อม นะฮะไม่แน่ใจว่าลุงป้อมจะวางมือหรือเปล่า นะครับเพราะว่า แลมโบ้เนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนใจกระทันหันเลยเพราะเช็คแล้วลุงป้อมไม่เต็มร้อย และลุงป้อมท่าทีวันนี้ ก็ไม่ชัดเจนด้วย วันนี้ลุงป้อมต้องบอกนะ น่าเห็นใจที่สุด ทำไมผมไปเห็นใจลุงป้อมฮะ น่าจะเป็นการปิดฉากถ้าลุงป้อมวางมือนะอีกห้าสิบอาจจะไปต่ออีกห้าสิบท้อฮะ ว่าจะวางมือเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการท้อเพราะอะไรจิ้งจกผมเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้ ก็บอกว่าลุงป้อมเนี่ย วันนี้เนี่ย ท่อน้ำเลี้ยง ไม่เต็มที่ เหตุผลที่ท่อน้ำเลี้ยงไม่เต็มที่เนี่ย มันมีฝ่ายบัญชีมาใหม่ ฝ่ายบัญชีมาใหม่อยู่ข้างกายฮะ อยู่ข้างกายเลยฮะเป็นสาวข้างกาย ที่เป็นข่าวเนี่ยแหละเป็น ขาใหญ่ในสื่อ นะสื่อช่องห้าน่ะ นะครับ ก็มาคุมทุกวันฮะ จากที่ไม่เคยมาหาลุงป้อม นะ บ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าอยู่บ้านป่าเนี่ย ทุกวันจิ้งจกผมบอกนะ เพื่อมาคุมบัญชีฮะ เนื่องจากมีคนกะเล่นแร่แปรธาตุ นะเสนอลุงป้อมอะ ว่าเขตหนึ่งใช้ประมาณสามโลนะลุงนะ สามโลเป็นอย่างน้อยขั้นแรก ขั้นสองช็อตสองเนี่ยห้าโล นะครับลุงป้อมก็นะฮะให้คนที่คิดบัญชีอยู่ข้างๆเนี่ย นะครับ นะ ผู้รู้ใจเอาง่ายๆสาวผู้รู้ใจที่เคยเป็นข่าวดังๆเนี่ยลองคำนวณนะฮะ ถ้าสามโลเนี่ยคูณสี่ร้อยไอ้สามร้อยห้าสิบเขตเข้าไปเนี่ย มันก็เป็นพันโลแล้วนะ โอ้โหยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย เป็นพันโลไปแล้วเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย นะลุงป้อมในฐานะนายทุนพรรคไม่ต้องพึ่งทุนที่อื่นนะฮะมีทุนด้วยตัวเองนะ ลุงก็คิดหนัก ว่าจะไป ต่อหรือพอแค่นี้แต่น้ำ น้ำจากท่อเนี่ยมันไหลมาแค่ช่วงแรกช่วงเดียว ช่วงช่วงแรกแค่โลสองโลเท่านั้นเอง นะครับ เป็นค่าเดินทางค่าน้ำมัน หลังๆนะไม่ออกฮะท่อน้ำเลี้ยงไม่ไหลนี่คือประเด็นที่หนึ่งนะ ที่ลุงป้อม นะอาจจะไม่ไปต่อหรือพอแค่นี้ว่ากันไป เรื่องที่สองนะที่เป็นเบื้องลึกที่จิ้งจกเล่าให้ฟังเนี่ย ลุงป้อมวันนี้ต้องบอกฮะ ซับน้ำตา เช็ดหัวเข่าไม่ออกมาคุยกับใคร เพราะมีคนคนหนึ่ง เคยไปกินข้าว บ้านลุงบ้านป่าลอยต่อเนี่ย นะอาหารมื้อนั้นจิ้งจกเล่าให้ฟังว่าคือ นะคั่วไก่ ไปกินคั่วไก่ที่บ้านป่าลอยต่อฮะ แล้วมีการมาจีบลุง นะเจ้าของบ้านป่าลอยต่อว่า ลุง ช่วยหนุนผมเป็นนายกหน่อยช่วยยกมือกันทั้งพรรคหน่อย แล้ววันนั้นการกินคั่วไก่ก็อร่อยอร่อยที่บ้านป่าลอยต่อ จนนะฮะแขกผู้มาเยือนคนนั้นเนี่ย ขอเขาเรียกขอเลยนะ ขอหรือสอพลอไม่รู้ขอคั่วไก่เนี่ย เอากลับไปกินบ้านด้วยบอกโอ้โหแม่ครัว บ้านลุงป่าบ้านป่าลอยต่อเนี่ยทำคั่วไก่อร่อยมาก ขอใส่ถุงกลับไปกินที่บ้านด้วย ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย นะหลังจากการสนทนาเรียบร้อยเนี่ยมีสองเงื่อนไข ถ้าหนุนผมเป็นนายก แล้วพรรคลุงยกให้ผมหมดเนี่ย หนึ่งผมให้ลุงเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง ดูแลความมั่นคงเป็นรองนายกลุงก็มีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขหนึ่ง ว่าถ้าลุงเป็นรองนายกลุงไม่เอาแป้งนะ ลุงไม่เอาแป้ง สุดท้ายปลายทางเนี่ย คนนั้นได้เป็นนายกจริงๆได้เป็นนายกฮะ ตั้งครม.ขึ้นมา ไม่มีชื่อลุงเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงจนถึงทุกวันนี้ แต่กลับมีชื่อแป้ง เข้ามาแทน นี่คือสิ่งที่ลุงถูกหักหลังครั้งใหญ่แล้วไม่มีใครรู้ น้ำตาเช็ดหัวเข่าฮะ ลุงท้อมากตอนนี้ ลุงลุงท้อมากฮะ นะก็อาจจะมีการ นะวางมือแล้ว ต้องบอกนะ ลุงเนี่ยเชื่อโหรมากนะ โดยเฉพาะโหรวาลินเนี่ยนะ เขาเรียกโหรคมช ลุงเนี่ยเชื่อมาก นะโหรบอกว่า นายกคนใหม่เนี่ยอายุประมาณสี่สิบกว่าๆเป็นผู้ชาย นะ ลุงก็เลยบอกว่าถ้างั้นลุงหมดโอกาสแล้ว ถ้ารอบนี้ไม่ได้นายกลุงก็หมดโอกาสแล้วเพราะฉะนั้น วันนี้ต้องบอกฮะ ลุงเนี่ยน้ำตาเช็ดหัวเข่าฮะถูกหักหลังอย่างแรง จากคนกันเองทั้งนั้น รับปากจะให้เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง นะครับครม.ชื่อครม.ออกมาไม่มีชื่อว่าเป็นรองนายก แถมเอาคนที่ไม่ happy <laughs> ที่ลุงไม่ happy เนี่ย มาเป็นรองนายกแทนอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่นะครับ ลุงเนี่ย หลายคนมองว่าลุงป้อมเองเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่เนี่ย วันนี้เนี่ย นะตู้ เอ ที เอ็ม ขัดข้อง ถ้าเราไปหน้าตู้เนี่ยมันจะบอกว่าปิดปรับปรุงชั่วคราว เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดปรากฏการณ์วันย้าย นะฮะวันนี้มดย้ายบ้านแล้วนะเพราะรู้ว่า น้ำจะท่วมนะวันย้าย นะครับ ตรีนุชเทียนทองนะเอาแค่สสเขต แล้วก็แลมโบ้ดรเสกสกล มาสมัครปุ๊บพลังประชารัฐย้ายออกปั๊บไปอยู่โอกาสใหม่นี่คือ นะสิ่งที่จิ้งจกผมเล่าสู่กันฟังว่า นะลุงเนี่ยโอกาสที่จะไม่ไปต่อเนี่ย สูงมากนะ สูงมากนะเพราะรู้ว่าไปต่อแล้วก็ไปไม่สุด รองนายกเคยเป็นมาแล้ว ที่อยู่ทุกวันเนี่ยคือต้องการเป็นนายก สรุปสุดท้ายเนี่ยหมอดูมาบอกว่า ท่านไม่น่าได้นะคนจะเป็นนายกคือคนที่อายุสี่สิบกว่าๆรอบนี้ เป็นไปได้แค่ไหนก็นะฟังหูไว้หูนะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ออกไปนะฮะ